สวัสดีครับ เราจะมารีวิวในส่วนของ leggera นะครับ เครื่องชั่งน้ำหนักอัจฉริยะของ vivo นะครับ ซึ่งในส่วนของ leggera นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูภายในกล่องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือรูปลักษณ์กล่องภายนอกของ leggera นะครับ และทันทีที่เราเปิดกล่องนะออกมาเนี่ยเราก็จะพบกับเครื่องชั่งของเรานะครับที่อยู่ภายใน ตัว leggera เนี่ยนะครับถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมานะครับ ดูสวยทันสมัยและที่สำคัญเนี่ยใช้วัสดุที่มีคุณภาพดีนะครับ ขนาดโดยประมาณเนี่ย 26 คูณ 26 คูณ 2.7 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักโดยประมาณก็ 1.6 กิโลกรัม ซึ่งในส่วนของ leggera ทุกๆเครื่องเนี่ยนะครับก็จะมีอายุการรับประกันอยู่ทั้งหมด 1 ปีด้วยกัน ในส่วนของ leggera เมื่อเราแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะมีนอกจากตัวเครื่องแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีคู่มืออยู่ภายในกล่องนะครับ และที่สำคัญเนี่ยก็จะมีถ่านแถมฟรีมาให้อยู่ทั้งหมด 3 ก้อนนะครับ ที่เราจะใช้กับเครื่องชั่ง ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของ leggera นั้นนะครับ เมื่อเราแกะออกมาหน้าตาเป็นยังไง และจะมีวิธีการใช้งานยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ สำหรับในส่วนของ leggera นะครับถือว่าเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักอัจฉริยะ ประเมินค่าเปอร์เซ็นต์ในร่างกายนะครับเป็นตัวช่วยสำหรับคนรักสุขภาพ และสามารถดูแลสุขภาพของเราได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ ใช้ง่ายๆ เพียงขั้นตอนเดียวก็คือขึ้นเหยียบบนเครื่องชั่งพร้อมกับดูการแสดงผลรายงานบนหน้าจอในแอปพลิเคชัน vivo Smart บนมือถือของคุณได้ทันทีเลยนะฮะ ในส่วนของ leggera เครื่องชั่งน้ำหนักอัจฉริยะของเราแสดงผลด้วยหน้าจอ LED Display นะครับ สามารถวัดค่า Body Balance ได้อย่างแม่นยำ และที่สำคัญสามารถบันทึกข้อมูลส่วนตัวนะของบุคคลได้ถึง 10 คนเลยทีเดียว ในส่วนของ leggera นั้นนะครับ มันสามารถรายงานผลสุขภาพของเราไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักหรือค่า BMI ดัชนีมวลกาย ไขมันในร่างกายนะมวลกระดูก มวลกล้ามเนื้อ ระดับน้ำ ไขมันในช่องท้อง และอัตราการเผาผลาญในร่างกายของเรานั่นเอง ในระดับต่อไปเนี่ยเราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อระหว่าง leggera กับสมาร์ทโฟนในมือถือของเรา เพื่อดูรายงานผลสุขภาพ อันดับแรกนะครับ ให้คุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน vivo Smart ลงไปที่โทรศัพท์มือถือ พร้อมกับไปที่เมนูอุปกรณ์นะครับ เพื่อทำการเปิดในส่วนของ Health Scale เพื่อทำการเชื่อมต่อนะครับตัว leggera กับโทรศัพท์มือถือของเรา เมื่อเราขึ้นเหยียบบนเครื่องชั่งนะครับ เครื่องชั่งก็จะเปิดสัญญาณบลูทูธพร้อมกับส่งสัญญาณนะครับ มาที่โทรศัพท์มือถือของเรา ก็จะทำการเชื่อมต่อพร้อมกับระบุข้อมูลที่รอการจัดการนะฮะ เราก็สามารถเลือกน้ำหนักได้เลยนะครับ ว่าเป็นของผู้ใช้คนไหนนะครับ ซึ่งเราสามารถเพิ่มผู้ใช้ได้ถึง 10 รายเลยนะฮะ เมื่อเราเลือกไปแล้วข้อมูลก็จะถูกการจัดการและประมวลผลเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้นะครับในส่วนของ leggera เพียงคนเดียวเนี่ยเราก็สามารถเปิดในส่วนของ การจัดการข้อมูลโดยอัตโนมัติได้ทันทีที่เราชั่งปุ๊บมันก็จะประมวลผลอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องเลือกผู้ใช้นะครับ ก็จะเป็นเราโดยอัตโนมัติทันทีเลย และวิธีการดูผลรายงานสุขภาพเนี่ยก็เพียงมานะครับที่เมนูในหน้าแรกนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของเมนูนะครับที่มีสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายในส่วนของเครื่องชั่งตรงนี้ ก็จะมีผลรายงานสุขภาพเกี่ยวกับน้ำหนักที่คุณชั่งขึ้นมาเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะมีผลรายงานในส่วนของน้ำหนัก พร้อมกับแจ้งผลค่าสุขภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่า BMI ก็คือดัชนีมวลกายของคุณนะครับ ไขมันในร่างกายของเราว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่ ในส่วนของกล้ามเนื้อนะฮะ ในส่วนของระบบน้ำในร่างกายของเรา ระบบกระดูก ระบบไขมันในช่องท้องนะครับ ว่ามีไขมันที่สะสมในช่องท้องมากน้อยขนาดไหน แล้วก็เมตาบอลิซึมก็คืออัตราการเผาผลาญในร่างกายของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในขีดสีเหลืองเนี่ยก็คือต่ำกว่ามาตรฐาน ถ้าอยู่ในเกณฑ์สีเขียวเนี่ยก็คือมาตรฐาน แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในเลทสีแดงเนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าที่เกินมาตรฐานนั่นเองนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ก็สามารถไปเช็คสุขภาพ เช็คผลรายงานสุขภาพของเราได้เลย